กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหุบเขาที่ปกคลุมด้วยหมอก มีป่าแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปถึง มันคือป่าพญาหมอก ซึ่งป่าแห่งนี้มีตำนานเล่าว่า มีสิ่งสถิต ที่แปลกประหลาด นั่นก็คือ นกอินทรีผี สัตว์วิเศษที่มีปีกกว้างใหญ่ดุจเมฆ พายุและดวงตาสีแดงดังเปลวไฟ ผู้ใดพบเห็น มันจะต้องพบกับเคราะห์ร้าย วันหนึ่ง พรานศิลป์ชายหนุ่มผู้กล้าหาญและรักการล่าสัตว์เป็นชีวิต ได้ยินเรื่องเล่าเรื่องนี้จากชาวบ้าน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และเชื่อมั่นในฝีมือของตนเอง เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเข้าสู่ป่าพญาหมอก เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่ การเดินทางสู่ป่าลึกลับ พรานศิลป์แบกคันธนูและกระบอกลูกธนูไว้แน่น เขาเดินฝ่าหมอกที่หนาจนแทบมองไม่เห็นเส้นทาง ตลอดทางเสียงนกและสัตว์ป่าดูเงียบงันผิดปกติ เหลือเพียงลมหายใจของเขาเองที่สะท้อนกลับมา เมื่อเขาไปลึกขึ้น เขาเริ่มได้ยินเสียงปีกกระพือดังแผ่วๆ ราวกับเสียงพายุในท้องฟ้า พรานศิลป์เงยหน้าขึ้นไปดู และทันใดนั้นเอง เขาเห็นนกอินทรีผีตัวใหญ่บินโฉบไปมาผ่านยอดไม้ มันมีแสงเรืองรองรอบตัว ตาสีแดง จับจ้องลงมาที่เขาอย่างน่าสะพรึงกลัว พรานศิลป์ยกคันธนูขึ้นเล็ง แต่ก่อนที่เขาจะปล่อยธนู เสียงลึกลับดังขึ้นในสายลม เจ้ามาที่นี่ทำไม มนุษย์ผู้ไม่รู้จักความกลัว พรานศิลป์หยุดชะงัก เขากล่าวตอบกลับด้วยความมั่นใจ ข้ามาเพราะข้าอยากพิสูจน์ว่าตำนานนี้จริงหรือไม่ หากเจ้าคืออินทรีผีจริง จงเผชิญหน้ากับข้า นกอินทรีผีหัวเราะเสียงดัง จนต้นไม้สั่นสะเทือน มันกล่าวว่า เจ้ากล้าหาญ แต่ความกล้าหาญของเจ้า อาจนำมาซึ่งความหายนะ หากเจ้าต้องการผ่านด่านนี้ จงตอบคำถามของข้าให้ได้ หากเจ้าตอบผิด เจ้าจะต้องเป็นเงาของข้าไปชั่วนิรันดร์ ฮ่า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  อินทรีผีได้ถามว่า ในโลกนี้ สิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ไม่มีรูปร่าง ไม่มีน้ำหนัก และไม่มีผู้ใดจับต้องได้ พรานศิลป์นิ่งคิดก่อนจะตอบคำถามว่า สิ่งนั้นก็คือความกลัว นกอินทรีผีเงียบไปชั่วขณะ แล้วจึงกล่าวว่า เจ้าตอบถูก ความกลัวคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันสามารถควบคุมหัวใจของคนได้มากกว่า ดาบ หรือไฟ ฟันเฟืองต่างๆ และแล้ว นกอินทรีผีก็จ้องมองพรานศิลป์อย่างพิจารณา ก่อนจะบินโฉบและกล่าวว่า สำหรับเจ้า เจ้าไม่เพียงกล้าหาญแต่ยังมีปัญญา ข้าขอมอบรางวัลแก่เจ้า ให้เจ้ามีสายตาอันแหลมคมเหมือนข้า และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่หลงทางมาในป่าแห่งนี้ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พรานศิลป์ก็กลายเป็นผู้พิทักษ์ป่าพญาหมอก คอยช่วยเหลือผู้ที่หลงทาง และเล่าเรื่องราวของนกอินทรีผีให้เป็นตำนานสืบไป